คู่ที่ห้า ชื่ออะไรครับ ชื่อมิ้ว มาจากไหนเนี่ย
ตามพาวครับ
ตามพร้าวนะโซนนี้นะระวังนะ <laughs> นม มาจากไหนครับ
มาจากหนึ่งสอง
โนนสูง ชื่ออะไรครับ โอมนะ เรียนอยู่เลยครับ
จบแล้วครับ
จบแล้วทำงานมา คู่นี้หนึ่งยก3นาทีสากลนะครับ
สอง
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 สองทีโม
ไม่ได้ซ้อมเลยครับ
โอเคให้เกียรติผู้ต่อสู้นะผู้ต่อสู้ไม่สู้ไม่ทำนะครับ เอามิตรภาพ ดีโว้ยออกดีนะ ตัวดีเว้ย ดี ดีนะออกดีนะออก
กาดสูงสูงงม
ได้ส่งนะ ดี เดี๋ยวใกล้หน่อยใกล้หน่อย ใกล้หน่อย2 นาทีนะ ได้30 วิผ่าน
1 นาทีผ่าน
โอ้ยโอ้ยระวังท้ายทอยไม่ต่อยนะ โอ้ยแลกไป นี่ระวังไม่ต่อยท้ายทอยไม่ต่อยท้ายทอยระวัง ไม่ต่อยข้างหลังนะ โอ้ยหนักแล้วหนักแล้วนาทีผ่านแล้วเอา2 นาทีเองอีกนาทีนึงเอาเร็วใกล้เอา เดือดหน่อย นี่ระวัง ตัวป้องกันตัวดีๆนาที30 วิผ่านเอา เด้งหน่อยเด้งหน่อยเร็ว
30 วิสุดท้าย30 วิสุดท้าย
30 วิแล้ว เด้งหน่อยเด้งหน่อยเฮ้ยเอาที่ระวังระวังล้มระวังล้มดูดี เอา 5 วิแล้วเอา หน่อยหน่อยหน่อยเร็ว ดี โยกหมด โอ้ยขอการทำรักกันรักกันได้มีสภาพแล้วเนาะถูกเลย ไปครับผมมา
ทางนี้ไม่ได้ซ้อมเลย
เหนื่อยไหม
นนสูงส่ง
แล้วเป็นไง
นนสูงส่งประกวดครับ
ครับ โอเคขอบคุณครับ